สีเทาเหลือบแดงเชิงละเอียดมากๆค่ะผืนนี้ครูรินอยากให้คุณเป็นเจ้าของค่ะ งานดีมากงานดีจริงๆ แล้วก็สีค่อนข้างหายากมีน้อยนะคะ เนื่องจากสีเป็นสีละมุนนะคะ การทอก็ต้องยากตามไปด้วยนะคะ ถ้าเป็นสีที่มีความสดใสอะค่ะ การยกด้ายก็จะง่ายขึ้น หัวซิ่นนะคะครูรินเลือกใช้สีแดงเข้มค่ะ แล้วก็พุ่งด้วยด้ายสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นมีความเหลือบเงาคล้ายไหมเลยค่ะ ผ้าอ่อนไม่แข็งนะคะ ซิ่นแบบนี้นะคะ เรียกซิ่นตะล้อ เราออกแบบโทนสีให้เป็นโบราณ มีการคาดแถบสีเทานะคะ แล้วก็เป็นด้ายสีเทานกพิราบพุ่งด้วยสีแดง เพราะฉะนั้นจะมีความเหลือบแดงอยู่ค่ะ ตัวค่อนข้างสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม การที่จะทำให้สีออกมาแบบนี้นะคะ สวยลงตัวเป๊ะแบบนี้นะ ค่อนข้างยากค่ะ บริเวณเชิงยิ่งสำคัญไปอีกค่ะ เชิงผืนนี้ละเอียดมากๆ เป็นลายชาววัง องค์ประกอบครบตามแบบฉบับของจังหวัดสุโขทัยค่ะ นกคุ้มนกคาบดอกหมี่ครบเลยค่ะ แล้วก็งานละเอียดละเอียดแบบนี้มีให้เห็นน้อย ทอยากงานก็ออกมาน้อย เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ผืนนี้นะคะครูรินเย็บถุงไว้แล้ว คำว่าเย็บถุง หมายความว่าเย็บชายติดกันไว้แบบนี้ บริเวณชายก็โพ้งเก็บงานเรียบร้อย บุผ้ากาวด้วยเฉดสีแดงเหมือนหัวซิ่นนะคะ คุณผู้ชมคุณสามารถแกะบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ตัดสำเร็จรูปได้อีกด้วยค่ะ หากนุ่งซิ่นเป็นคุณนุ่งซิ่นได้เลยนะคะ บริเวณนี้แกะได้ค่ะ ผืนนี้นะคะย้ำว่าราคาแค่หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ดีกว่าแต่ราคาเดิมค่ะ มีผืนเดียวหมดแล้วหมดเลยสนใจรีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ กดคำอธิบายมีช่องทางมากมายให้คุณติดต่อเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือหมายเลขโทรศัพท์ แม่ค้าพูดง่ายใจดี ยินดีตอบคุณคุณทุกคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ